เราก็จะเสิร์ฟแล้วนะคะนี่ใส่ให้หมดเลย
นี่ไม่พอไม่พอเอาหมดไปเลย
หอมๆนี่สูตรพิเศษนะมีใส่กะปิด้วย
ให้ขาดไปเลย
เอาแบบนี้คนละเลเวลอย่างนี้เลยเอาเลยโชว์เลย
อร่อยเลย
ใส่ไปอร่อยเลย
นี่
เอ้ย
ความหมด
ไม่ใครเปิดลำโพงวะ สวัสดีครับกุ๊กขี้เมาครับวันนี้มาบุกอาณาจักร OZREALMAN โอ้โหบางคนไม่รู้จักนะครับขึ้นช่องให้ดู เป็นช่องไอดอลผมเลยผมบอกเลยผมดูตั้งแต่ผมยังไม่เริ่มทำ YouTube เลยเป็นช่องแบบวาไรตี้ที่เขาอะเขาเรียกว่าอะไรอะเผยไลฟ์สไตล์ของคนทั้งครอบครัวตลกมากทุกคนมี character ของตัวเองนะครับเพื่อนๆใครยังไม่เคยดูนะให้ไปลองดูส่วนวันนี้ผมจะมาเอาสูตรประจำตระกูล OZREALMAN ครับจากคุณแม่ลีไปดูนะครับ มาครับผมมาบุกอาณาจักร OZREALMAN ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หาใครเราอ่ะ
อะไรครับผม
หาใครครับ
ให้มาติดต่อซื้อพับปลอมอะไรด้วย
ปลอมขายหมดแล้วครับ
กรอบปลอม
แจกหมดแล้วครับ
จริงมาแล้วครับเฮ้ยนี่ไงพี่ที่โฆษณาเว็บบอลมากผมจำได้ผมดูตลอดดูตั้งแต่
ไม่ว่างครับ ตอนนี้พับปลอมไม่ว่าง
โอ้ยเดี๋ยว
แรกๆ โฆษณาเว็บบอลจำได้เนี่ยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
โอ้ ทักเสียเลย ไม่เคย
คนนี้ที่
อย่าเข้าไปเขาทักเสียเลยนะ
เออไม่พี่ขอดีกว่าร้อนว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เป้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไฮ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ล็อกเหรอ
อ่ะทักเพลง
อะไรนะ ไม่ไฮไลท์มั้ง
เฮ้ย
ไม่ร้องจริง
ไปไกลเลยเนี่ย
ใครเคยดูนะทุกคนที่นี่มีช่องหมดเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นแบบไลฟ์สไตล์แบบสุดฮา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไปดิ
ตลกเฮฮามากแกล้งกันแรงมาก
เป็นอาณาจักร อย่าดูเสียเวลา
อะไรนะครับ
เสียเวลานอน
ใช่จริงก็ผมไม่ค่อยได้นอนตาดำเลยเฮ้ยแต่ดูแล้วติดจริงพี่
โอ้ครับ
ไม่เล่าอ่ะ
เอ้ยทำไมมันไม่มีเรื่องจริงอะไรเลยมีแต่มุก
ไอ้เอาโอเคครับวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคือพี่ๆไลฟ์สไตล์เราน่ะคือเขาจะแบบเป็นคนแบบแกล้งๆกันน่ะแกล้งกันในครอบครัว
ครับผม ใช่ ใช่
ซึ่งก็คาดหวังว่าวันนี้เขาจะไม่แกล้งเรา
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
แต่วันนี้จริงๆแกนหลักก็คือมาเอาสูตรของคุณแม่
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยแต่มันตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้พี่
เอาจริงเหรอ
ไม่คือ
อันนี้
เอาไปทำอะไร
แม่ลี เนี่ยที่เล่นหวยเนี่ย
ครับ ครับ
คือในช่องเขาอะถ้าคนดูบ่อยๆก็คือจะมีกับข้าวอยู่กลางบ้านตลอด
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
แล้วก็ถ้าไม่หิวจริงไม่อดตายจริงไม่มีใครกินเลย
อุ้ย
อัน
ใช่
รู้จริง
นี้ก็ถูกพูดจริงก็ถูกอีก
อันนี้
รู้จริง
จริงปะ
พูดจริงนี่
รู้จริง
พี่มาซื้อเป็นคนที่สองนะสูตรอะ
เออ
จริงเหรอ
วัดด็อกเขาซื้อไปแล้วนะ
ใช่
วัดด็อก
แล้วเป็นไง
เออ
ซื้อให้หมาแดกเหรอ
โอ้ยยังกินได้จริงวะเนี่ยไม่แล้วอ่ะพี่ว่าเมนูไหนที่เด็ดที่สุดในบ้าน OZREALMAN
ที่เขาทำบ่อยๆนะ
อ่ะทำบ่อยๆ
เห็นหน้าตานี่รู้เลยว่าเขาทำ กะเพรา
กะเพราเหรอเฮ้ย
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
เมนูง่ายๆ
ผมมีคำถามเดียวเลยมีที่อื่นไหมร้อนมาก เชิญกูเข้าบ้านไหมหรือไงดี
อ่ะเชิญค่ะ
ไปไม่คุยข้างนอก
พี่ร้อนๆบ้าง
หน้าไหม้ไปครึ่งเลย
เราก็นึกว่าจะเอาแสงไม่
โอ้ดำไปครึ่งคิ้วเลย
เมื่อกี้ก็จะทักอยู่ว่าทำไมไม่เข้าร่ม
ดำซีกบน
โอ้โหเข่ากูก็ไม่ดี
เอานั่งเขียงแล้วนั่งเขียงแล้ว
กันเองพี่กันเองไม่มีอะไร
อะไรนะ โอ้โห
นึกว่าอยู่บ้านตัวเอง
มึงทำอะไรนี่มึงคิดว่ากล้องเขาถ่ายทันบ้างไหมเนี่ย ฮะเขามีอยู่กล้องเดียวเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ช่องเรานะ
อ่ะเรียนเรียนเชิญค่ะเรียน
เฮ้ย เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน โอเคงั้นวันนี้ก็คือเป็นสูตรกะเพรา
ครับผม
ใช่
กูคุยกับใครเนี่ยทำไมทุกคนอยู่กันนะ
คุยรวมๆไหม
เฮ้ยพี่จะ
ช้อนตูด
อ้วก
พี่
กูจะช้อนตูดให้ไง
โอเคครับ
ตบแม่งเลย
เฮ้ยได้เหรอ
ได้
นี่พี่ยิมนะโหนี่พี่ยิมนี่คือแบบฮาสุดนะ
ครับสวัสดีครับ ใช่พี่
มีตลกเจ้าชู้แค่มีสองอย่าง
มีรู้ยังว่าล่าสุดมีเมีย
ข้อเดียวข้อเดียว
เฮ้ยตลก
น้อยด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงมีเมียน้อย
เฮ้ยแต่ผมรู้มาตลอดเพราะเมียเขาถ่ายคลิปร้องไห้เลยพอเธอยิ้มอะไรเงี้ยลูกสองคนแล้ว
เฮ้ยพี่ดูจริงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมดูจริงผมดูทุก
เขารู้ได้ไงวะ
พี่ดูจริง
ช่องด้วยโอโยชิ
โอ้ย
ทีหลังเนี่ยเอาคนที่รู้
พี่ดูจริงพี่ดูจริง
ใช่เหรอ
ความลับเยอะ
ร้องไห้เลยเมียขายน้ำพริกก๊กก๊กก๊กไปคุยกับผู้หญิงในเฟซ
ตายแล้ว
เฮ้ย
ต่อ DM
ดูจริงดูจริง
เดี๋ยว
รู้หมดเจ้าชู้
ใครส่งอะไรเขาดูปะเนี่ย
ไม่แกดูจริงแกดูจริงแกรู้
ไม่ดูจริงดู
เฮ้ย
แกรู้
ไม่อันนี้เล่าให้ฟังตลกมากคือเพื่อนๆไปดูเลยผมดูแม่งทั้งวันอ่ะดูตั้งแต่ตัวคนเนี้ย
อ่านอนอีกแล้ว
นอนดู
เออ
ไม่ชงแต่แย่งกันตก ไม่แต่ดูมานานจริงมั้ง
ทานโทษนี่รายการกุ๊กขี้เมาหรือรายการแฉ
แฉปะเนี่ยพี่
นั่งคุยกันไหม
เฮ้ย รายการเขาตลกช่องเขาผมก็ดู
พี่ป๊อปปองกูลปะเนี่ย
ผมเพิ่งไปถ่ายมา เงียบกริบเลยพี่ป๊อป
ใช่เหรอเป็นไรพี่ไม่เสียแล้วไง
จริง อ้าวไปทางนั้นซะแล้ว
มึงจะชงอย่างนี้เปลืองสายเฟก
อ่ะงั้นวันนี้ลุยแล้วกะเพราไหมครับคือกลายว่าคุณแม่แจกสูตรกะเพราคุณแม่ด้วย
ได้ครับ ได้
แล้วผมให้ผมทำด้วยเหรอทำตามคุณแม่ไปเลย
ตามที่พี่สะดวก
เอาคนละสูตรกันดีกว่าพี่
อืม
ว่าพี่จะมีอะไรปรับปรุงจากของแม่ผมเพราะว่า
ใช่
อ่ะได้
มัน
เยอะเลยนะเยอะเลยนะ
เยอะเลยนะ
อย่าเรียกว่าปรับเลยเรียกเปลี่ยนเลยว่ะมั้ง
เฮ้ยแต่พี่แซวพี่แซวกันนะคือแบบไม่จริงมั้งคุณแม่ก็ทำอาหารก็ทำกินแต่เด็กไม่ใช่หรอ
ไอพี่ช่วยหน่อยเผื่อผมจะ
ก็ที่โตมาเป็นอย่างนี้ก็เพราะกะเพราเนี่ย พี่เชื่อไหมแม่ผมบอกไม่ให้กินแกงถุงเดี๋ยวเป็นตุ๊ดพี่เชื่อไหม
จริงเหรอ
เออแม่ผมบอกมา
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
อ๋อคืออยากจะให้กินกับข้าวเขาให้ได้
ใช่
เออเขาบอกอย่ากินแกงถุงโตมาเป็นตุ๊ด
ใช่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 
สมัยก่อนอ่ะแม่ซื้อแกงถุงให้กินแล้วไอ
เขาบอก
อ่า
เนี่ยเขามีแบบตุ้งติ้งไงแม่ก็เลยบอกเอ้ยงั้นงดแกงถุงดีกว่าเดี๋ยวเป็น
อ่า ใช่
เป็นตุ๊ดแล้ว
ตุ๊ด
แกไปดูหนัง
พ่อ
เกี่ยวไหมอ่ะ
แกไปดูทีวีช่องไหนมาวะ
ไม่พอนะพ่อผมนี่อย่านอนบอกอย่านอนแอร์เดี๋ยวอ้วน
ใช่
พี่นอนแอร์ใช่ไหม
พี่
ตั้งแต่เกิดเลย
เดี๋ยว
อ๋อนอนพัดลม
เดี๋ยว
อ๋อ
เสร็จเลย
ไม่มีแอร์
เออเนี่ยจริงพ่อกับแม่ผมบอกผมสอนผมมาตั้งแต่เกิดเลย
ไม่นอนแอร์
จริงเหรอประหยัด
จริง
ความเชื่อความเชื่อ
ไฟ
ถูกปลูกฝัง
เออ
ประหยัดไฟกับประหยัดข้าว
มา ถูกปลูกฝังมา
แต่กับข้าวแม่ signature อย่างนะ
คือ
แกทำเต็มโต๊ะนะแต่แกไม่กินเอาจริง
พูดอะไรก็จริงหมดแหละ
ใช่
แกไม่กินกับข้าวตัวเอง
อ่าใช่
เพราะว่าอะไร
ไม่รู้
ผมก็ไม่ค่อยกินเหมือนกัน
เคสหรือเป็นอะไรไม่รู้
กับข้าวผมไม่ค่อยกิน
ใช่ไหมถ้าคนที่เขาทำกับข้าวอร่อยๆเขาจะไม่
ลองดู
ใช่ใช่
ไม่ชูรสเยอะกินไม่ไหวจริงๆที่ร้าน
โอ้ ถึงว่าดิ
เอาลุยเลยไหม
ตั้งโต๊ะดิ
ไปครับ
อ่ะเดี๋ยวตั้งโต๊ะตรงนี้ให้
มา เฮีย
ตัวจริงเสียงจริงครับผมตะยังครับนี่ขายพระของเก่ามีทุกอย่าง
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ น้อย
ทุกสิ่งทุกอย่างห้ามทิ้ง
แม่
ครับ
ไม่สัมภาษณ์จริงๆว่า
อ่า
กับข้าวของแม่ลีเนี่ยเขาโจมตีว่าแม่อร่อยจริงเปล่าแม่ลีเนี่ยจริงเปล่าแม่แต่ว่าแม่ไม่อยู่อ่ะคุยกับกล้องอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ก็
สมมติแม่ไม่อยู่
รสชาติมันชินแล้วอะครับ
รสชาติมันชิน
ครับครับครับ
คำตอบแปลกๆมากรสชาติมันชินคือจะอร่อยก็ไม่อร่อยจะไม่อร่อยก็ไม่อร่อยอ่ะรสชาติเป็นไงครับ
<laughs> นะ ใช่ครับใช่
พี่ดูหุ่นพ่อดิ พ่ออร่อยไหมอ่ะ
<laughs> มันไม่ใช่
แม่ขอฝากท้องสัก2 เดือนด้วย เผื่อเบาหวานจะหายผมอะ ไม่แต่เขาโจมตีแม่แม่ยอมเหรอแม่สู้ไหมวันนี้แม่แจกสูตรใช่ไหมแม่สู้ไหมเถียงเลยแม่
เราไม่อยากเถียงหรอกมันยังไงอ่ะ
รอชิมดีกว่าเชฟรอชิมดีกว่า
อ๋อคือ
เดี๋ยวแม่ชิมทำให้ชิมแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
แม่ต้องมั่นใจนะพวกนี้โจมตีแม่ไงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ฟักกลับไปก่อน
อันนี้เป็นกะเพราหมูใช่ไหมครับวันนี้เมนูวันนี้
ค่ะ
กะเพราหมูแม่เลี้ยงมาดูครับ
จะทำผัดกะเพราปลาก็เอาหมูก่อนง่าย
ๆเอาหมูอ่ะแล้วปลาอยู่ไหนปลามาไงครับนี่โอ้ใส่พริกขนาดนี้เลยแม่
นี่แหละมันชอบแซ่บๆกันเพราะว่าผัดหมูเยอะไงลูก
เยอะโอเคครับ
นะครับ
มีเทคนิคอะไรแม่เทคนิคแบบว่าของคนโบราณอย่างเงี้ยแม่โบราณมีเทคนิคไหม
ผู้หญิงตำซ้ายผู้ชายตำขวาเนี่ยเห็นไหม
ผู้หญิงตำซ้ายผู้ชายตำขวา
ใช่
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็สูตรเทคนิคไง
แล้วที่กินแกงถุงเป็นตุ๊ดที่จริงไหม
ที่นอนแอร์แล้วอ้วนจริงไหมแม่จริงไหมพ่อ นอนแอร์แล้วอ้วนจริง
ไม่จริงนะพ่อผอมไม่นอนแอร์
อ๋อเหรอ
พ่อเป็นโรคนะ
ไม่วันนี้เรามาดูนะดูเทคนิคนะปกติแม่ตื่นมาทำกับข้าวกี่โมงอะ ตี 3อยู่ไหมใช่
เช้าแม่ก็ตื่นแล้ว
ตำพริก
เที่ยงอ่ะ
ตำพริกชั่วโมงแล้วผัดอีกชั่วโมง
น้ำมันลงได้ครับ
พอใส่ไปก่อน
แล้วก็ทอดไข่เจียวเห็นไหม
ให้ช่วยอะไรอ่ะ
สาเหตุที่คนเยอะครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ช้าไงครับ ไม่ใช่อร่อยนะฮะ
อ๋อหิววะดิ ลงพริกกระเทียมก่อนนะเทคนิค
เลย
กับข้าวมาแล้วหรือยังไงดีเดี๋ยวเราซื้อกับข้าว
อันนู้นดีกว่าครับ
ปลอดภัยกว่าไหมปลอดภัยกว่าไหม
ใส่จุกด้วยฮะของแท้
จุกมันหล่นลงไป
เทคนิคนะครับใส่จุกน้ำมันลงไปด้วยนะครับผม เพิ่มอูมามินะใช่ไหม
ใช่ เป็นไง
ยังไงแม่ยังไง
สูตรครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายทำวันนี้
ดูช่างกล้องไปก่อนปิดจมูกเลย ไม่รู้ว่าหอมหรือเหม็น
แม่ผมเปิดใช่ไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่ใส่เอง
ได้อย่าเสือกเลยของกูง่ายๆเลยคืออย่าเสือกอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวแม่อร่อยโทษพี่นะ
ล้วงกระเป๋าเลยครับล้วงกระเป๋าไปเลย
แม่เดี๋ยวเราไม่อร่อยนะโทษคนเทน้ำมันหอย
ได้ครับได้
เขาบอกว่าจะกินของอร่อยให้ใจเย็นๆ
ต้องใจเย็นต้องรอช้าๆได้พาเล่มงาม
ใช่
ไม่กลัวเป็นมีดอิโต้ก็ได้
ตาหน่อยลูก
น้ำตาหน่อยชูรส
วายเห็นไหม
วุ่นวายดีไหมครับ
แรงวุ่นวายมากเลย
ดูนะครับน้ำตาล2 ช้อน
นิดเดียวนิดเดียว
ชูรสไหมครับแม่ชูรสไหม
อ๋อมีชูรสด้วยนะ
ชูรสด้วยเท่าไหร่ครับ เพื่อนๆดูสูตรทันไหมครับตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ
ตา
ดีได้ตาร้ายเสียนะครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะที่เห็นคนใส่ซีอิ๊วดำหวานแล้วก็ดำเค็มไปด้วยกัน อันนี้ถือว่าแบบฉีกมากสำหรับชีวิตการทำอาหารของกูนะ ปกติเขาจะเลือกว่าจะเอาดำเค็มหรือดำหวานไปอย่างๆไป
รู้แล้วรู้สาเหตุแล้ว
อ๋อนี่คือเทคนิคนี่เทคนิคพิเศษแล้วอันนี้เริ่มเข้าใจแล้ว
พี่สังเกตไหมว่าแม่เขาจะไม่ใส่น้ำปลาครับ
เพราะว่า
มันไม่มีน้ปลาไม่ได้หยิบมา
อ๋อไม่ใส่น้ำปลา
น่าจะลืมหรือเปล่า
ไม่ใช่
คนจีน
ผัดกะเพราอ่ะ
คนจีนไง
รุ่นใหม่เขาจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวหมดแล้ว
เขาจะบอกว่าของคุณแม่เป็นคนรุ่นใหม่ไงวัยรุ่น่
ใช่ ใช
เขาไปดูช่องไหนมาวะ
ชอบเค็มๆยังใช่เหรอ
เฮ้ยจบแล้วนะอันนี้คือจบแล้วนะ
อันนี้เอาปกติที่เอาปกติ
เอานี่เลยหอมๆเลย
นี่ นี่เป็นไง
ใส่ลงไปเลย
นี่
นี่เรามีทั้งดง เราก็จะเสิร์ฟแล้วนะคะนี่ใส่ให้หมดเลย
นี่ไม่พอไม่พอเอาหมดไปเลย
หอมๆนี่
เป็นไงครับเป็นไงเยอะไหมฮะ
แถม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 ให้
เป็นไงครับ
ให้
มาเป็นส่วน
แหมรีแถมให้
เป็นหมูซีอิ๊วแล้วกูของกูเป็นหมูซีอิ๊วแทน
เอ้าแล้วไม่เหลือให้เขาผัดอ่ะแม่
เนี่ย
นี่
แต่ว่าจริงๆกลิ่นดีนะกลิ่นดีนะ
แม่ยังมีแม่มีสูตรเด็ดอยู่แต่
กลิ่นดีนะแม่ใช้น้ำหอมอะไรเนี่ยกลิ่นดีเหมือนกันนะไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้ใส่
มา
ไม่ได้ใส่
สูตรพิเศษนะมีใส่กะปิด้วย
ใส่กะปิด้วยเหรอแม่
กะเพราใส่กะปิ
ใช่ไหมใช่ป่ะ
เอาใส่กะปิด้วยดีนะ
ไม่วันนี้ไม่ทำโชว์เขาล่ะ
ดีนะไม่เอามาหมด
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
โอเคคอนเซ็ปต์ดีครับ มานะ
เชิญครับ
แม่คุณเอาก่อนเลยครับ
เชิญเลยครับ
ให้พี่ก่อนชิมก่อนดิ
โอ้ย
ได้
เตรียมข้าวเตรียมช้อนไว้ให้นะครับ
ให้ พี่ก่อนชิมก่อน
ข้าวนี้เป็นข้าว10 ปีนะ
10 ปี
ที่รัฐบาลให้กินครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ที่ลาขึ้นเยอะๆหน่อยแต่แม่ล้างลาออกแล้ว
ใช่ ไม่ล้างเลย
ไม่ล้างด้วย
ไม่แม่ซาวหลายรอบ
ซาวเหมือนซักผ้า
ซาวหลายรอบใช่ครับแม่
ใช่ใช่
15 น้ำ
เขาบอกไว้ซาวหลายๆรอบ
เฮ้ยสั่งอะไรมาให้กูกินผมขอเถอะเรื่องนี้
ไอเชฟดูหน้าตาก่อน
แต่ดูหน้าตาก่อน
ให้หน้าตาให้คะแนน
วิจารณ์นิดนึงฮะ
กลิ่นเป็นไง
ไม่ได้กลิ่นเลยว่ะไอ้
นี่ช้อน
อ้าว
ไม่เรียบ
ซื้อที่ตรวจโควิดให้ด้วย ไม่กลิ่นดีครับกลิ่นแบบสีแต่ก็หนักไปทางซีอิ๊วนะคือหมายความว่าแบบสไตล์จีน
กลิ่นดีใช่ไหมครับ ครับผม ใช่
ซอสหอยซีอิ๊ว
ครับผม
ซีอิ๊วสองซีอิ๊วดำหวานด้วย
ซีอิ๊วหมดเลยทุกอย่าง
มาหมด
หมดทุกซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาวด้วย
แล้วก็ที่ชอบก็คือไม่มีน้ำนะก็คือแบบสไตล์แบบดีเหมือนกัน
ปกติน้ำนองเลยนะ
พี่จอดไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเต็ม
ก่อน ผมลองชิมนะ
เอาความจริงเลย
เอาความจริงนะเอา react ดีกว่า เอา react ดีกว่า react ดีกว่าเอาแบบดูจากหน้าผมเลยอะ แต่ผมจะไม่พูดด้วยกันเพราะว่า
จะไม่พูด
จะให้เห็นจากหน้าแล้วกัน ลุ้นใหญ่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 
กดดันกดดันกดดัน
รอลุ้นรอลุ้น
กดดันกดดัน
ผมบอกก่อนกะเพราที่ร้านผมดังเลยนะ
ใช่กะเพราร้านเขาดังสุด
อาจารย์เข้าปากก็ดีดิ
อ่ะเครียดเลยคิ้วชดเลย
question mark ขึ้นเต็มเลย
เฮ้ยหน่อย
อ่ะ
พี่ไปโกหกกัน
เบาเบาหน่อยเสียง
ก็คือแบบออกเค็มหวานพอดีพอดีนะมาพร้อมกัน
จริงเหรอครับ
เอาได้เหรอคะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้โห ดีไหม
อ้าวใครสั่งอะไรแม่มากินอ่ะ
ไม่สั่งอะไรมาพอดีเลย
อุ้ยสั่งไว้
ผมเอง
เอาขอชิมบ้างนะพี่
อร่อยอร่อยแต่เป็นรสชาติแบบกลางๆอ่อนๆนะไม่ได้เข้มมากก็คือแบบ
พี่
กินได้ทั้งครอบครัว
ไม่เอารสจัด
คือคิดซะว่าเหมือน
เอาหน่อยเอาหน่อย
เด็กๆกินได้อะอะไรเงี้ยผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีอะไรเงี้ย
วันนี้อร่อยกว่าปกติ
เออ
จริงป่ะ ไหน
รสชาติมาแบบกลางๆแต่มาพร้อมกันนะเค็มหวานมาพร้อมกัน
อันนี้ช้อนใครเนี่ย
โถ่อย่างเงี้ยก็หาว่าเราโกหกอีกแล้วว่ากับข้าวแม่ใช่ไหม
เนี่ยคุณใส่ร้ายใส่ร้ายแม่ใส่ร้ายแม่
ใจร้ายแม่นะ
มันไม่ใช่วันปกติ
เฮ้ย วันนี้มันอร่อยกว่าปกติว่ะ
วันนี้ อร่อยวันนี้อร่อยวันนี้อร่อย
ทำไมวันนี้มันผิดอ่ะ
กลมกล่อมนะอันนี้กลมกล่อมนะ
จบเลย
อร่อยนะ
เออวันนี้มันผิดคอนเซ็ปต์แบบมันไม่แห้งมันไม่
พี่ลองมาวันธรรมดาแบบไม่ต้องเตรียม
<laughs> ตาหลังบอกว่า อย่าบอกว่าจะถ่ายก่อน
ใช่ไหม
ผ่านแล้วแวะมา
ก็แบบ วันนี้อารมณ์ดี
ไม่ใช่ใช่ไหม
วันนี้อารมณ์ดีมึงก็กินอย่างนี้วันนี้อารมณ์ไม่ดีมึงก็กินอย่างนี้
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ หมูนุ่ม
วันไหนทะเลาะกับผัวก็โอ้โหทีนี้กินกันไม่ได้เลย
อ่ะกินอีกแบบ ใช่ใช่
ไม่ใช่นะเห็นไหมทุกคนบอกไม่ใช่นะ
เดี๋ยววันไหนแม่ผัดไว้อ่ะโทรเรียกมาเลย
ไม่ใช่
เฮ้ยวันนี้อร่อย
แล้วบอกไม่ใช่ได้
ไม่คุณใส่ร้ายคุณแม่นะ
กลายเป็นกูโกหก
พ่อลองชิมเพราะว่าเหมือนเดิมไหม
เป็นพินอคคิโอเลย
อ่ะน้องนี่พ่อกินบ่อยสุด
วันนี้ไม่เหมือนรสชาติกะเพราแม่เลยอ่ะ
รสชาติอ่อนๆอ่ะมาดีอยู่มันไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ไหม
วันนี้พัทยา
เฮ้ยพัฒนา
โอ้ยมุกเหี้ยแล้วเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยกูงงตั้งนาน
โอ้
ดีนะไม่ข้ามไปเกาะล้าน
ไปไม่ได้เลย
เฮ้ยอร่อยที่สุดตั้งแต่แม่ทำกะเพรามาเลยวันเนี้ย
เฮ้ยวันนี้อร่อย
เอานี้ผมโชคดีเหรอ
ใช่
โชคดีครับ
ก็บอกว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ไง
ไม่วันนี้เชฟเป้เขาไม่เจอไงไอ้ผัดกะเพราของแม่ที่ไม่ใส่ใบกะเพราแต่ใส่ยี่หร่า
แม่เล่นทางนี้แล้วจะเล่นยังไงต่อเนี่ย
เออจะไปทางไหน
เฮ้ยก็แม่ทำอร่อยเนี่ยคุณอย่าใส่ร้ายคุณแม่ได้ไหม
พวกเรา
ได้ไหม
พวกเรา
ใช่ไหมใช่ไหม
ปกติแม่ใส่ใบยี่หร่าจริงๆวันนี้แม่ไม่ใส่
ปกติใส่กะปิใส่ใบยี่หร่า
ปกติไม่เป็น
อร่อย
เฮ้ยวันนี้อร่อย
จะเป็นแกงจืดอยู่แล้วนะบางที
ชิมยัง
ชิมแล้ว
นี่อร่อย
เกินเหตุไปเนาะเกินเหตุไปเนอะลูกนะ
ทีนี้โอ้โหชมหน่อยเอาใหญ่เลย
หนักเลยครับ
เล่นหนักเลยเล่นกล้องเลย
ไม่เป็นไรเชฟ
เอาคืนเอาคืนลูก
เดี๋ยวขออร่อยกว่านี้เชฟทำให้อีกกระทะหนึ่งขออร่อยกว่านี้
ผมไม่อร่อยกว่านี้หรอกคือมันอร่อยคนละแบบแล้วแต่เดี๋ยวผมก็
อร่อยคนละ
เอาแบบฆ่าเลยอ่ะเราเชฟกระทะเหล็กอยู่แล้วแม่รู้จักกระเชฟกระทะเหล็กไหมคนเนี้ย
ไม่มีผมกระทะรั่วอย่างเดียวเลย
นี่คนนี้กระทะรั่วอันนี้กระทะเหล็ก
อ๋อ
พี่เอาไปเลยกินเอาแบบนี้คนละเลเวลอย่างนี้เลยเอาเลยโชว์เลย
ลอง
กดดันสูงเลยแม่มีกระเทียมไหมพริกแห้งมีไหม
มีทุกอย่างเนี่ยแม่เอา
ขอกระเทียมไทยพริกแห้งพริกสด
ได้
นี่แม่เดี๋ยวดูเชฟไปดูเชฟเป้เชฟกระทะเหล็ก
มีเหล้า
Iron Chef คนที่หนึ่งของประเทศไทยครับผมดู
ดูช่องไหนมาเนี่ยอาจารย์คุณทั้งนั้นเลยพี่
กระดอนแรมซี่เนี่ยคนนี้อาจารย์กระดอนแรมซี่
ฮะ
กระดอน
กระดอนแรมซี่
กระดอนแล้วกระดอนแล้วเนี่ยกระดอนเป็นไงแล้วเฮ้ยตัดต่อดีนะไอ้เหี้ยคนด่ากู
<laughs>
ไม่เขาบอกว่าให้ผมทำด้วยนะผมว่าทำแบบ
แม่มายืนดูใกล้ๆได้แม่
เอาตามตรงเชฟกดดันนะเนี่ย
อะไรนะ
เชฟกดดันนะเนี่ย
ไม่กดดันเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
เพราะมีซอสผัดเอกผสมกุ๊กขี้เมา tie-in อีกแล้วกู
ซองละแค่5 บาทเท่านั้นครับ
ใครขาย
จังอ่ะ
โอ้ยเลิกขายเลยว่ะ
เท่าไหร่ครับพี่เท่าไหร่
เท่าไหร่นะตอนนี้ช่วงนี้โปร99ป่ะ129
ใส่ครั้งละซอง
เฮ้ยใส่ครั้งละช้อนใช่ไหมพี่
ใส่ครั้งละช้อนเดียวได้เลย จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเทคนิคจะมีนิดนึง
ดูสูตรภัตตาคาร
คืออยากให้เนื้อมันแบบกรอบๆเหมือนเบอร์เกอร์นิดนึง
เฮ้ย
จะได้แบบแห้งๆ
ไม่เคยเห็นนะเนี่ยยังไม่เคยเห็น
พวกนี้มันจะทำให้น้ำมันหมูมันออกมาด้วย
นี่แม่ดูเห็นไหมเขาหยอดน้ำมันเพิ่มเห็นไหมล่ะ
เหมือนจะเป็นกิวหมูไป
เรียกว่ารอน้ำมัน
อะไรนะ
หลอดน้ำมันหลอดน้ำมัน
ไม่หาคนเช็ดเหงื่อเนี่ย
เก่งไงเก่งเมื่อวานหามาแล้วโดนไป 7,000
พูดเรื่องจริงแล้ว เดี๋ยวกระทะเนี่ยแม่เอาไปผัดอะไรก็อร่อยแล้วพอเชฟมาผัดแล้ว
ลงได้ครับลงยันไปแล้วกูใครเนี่ยเชื่อมจิตหรือเปล่าคุณเป้เชื่อมจิตหรือเปล่ากำลังดังทุกนี้เฮ้ยแต่ต่อดีๆนะวันนี้ ตั้งแต่เชฟกระทะเหล็กอะไรเงี้ย ไม่อันนี้ตอนนี้ก็คือมันจะเริ่มคลัสหน่อย
โอเค
แล้วก็น้ำมันหมูเริ่มออกมาแต่ไม่น่าจะพอ
หมูมันจะกรอบๆหน่อยใช่ไหมครับ
แต่ไม่มากนี่ไม่เสียดายนะแต่มันจะเผ็ดเวอร์ไปนิดนึงนะ
ถ้าปกติที่อื่นเขาลงพริกกระเทียมก่อนใช่ปะล่ะอันนี้ลงหมูก่อนนะ
ไม่เพราะว่าถ้าลงพริกกระเทียมก่อนเนี่ยจะแห้งยากพริกกระเทียมก็จะไหม้ก่อนแน่นอนแต่ก็เป็นอะไรที่แบบคนรุ่นเก่าก็จะแบบเฮ้ยไม่ใช่อะไร
แต่อย่างเงี้ยดูเลยรู้เลยไม่ใช่ทำง่าย
ๆไปติดอวยอะไรมาจากไหนวะเนี่ย
ๆก็เราเล่นทางนี้ไง
เล่นทางอวย
อวย
เฮ้ยโหไม่ได้ให้ตังค์อะไรนะจริงๆไม่ได้ซื้อแอดนะรู้ไหมเนี่ย
คนนี้ต้องยกนิ้วให้เลย
เรามาทางนี้ไง
ยกนิ้วอะไรแม่
เอาให้ชัดเลย
ยกนิ้วกลางครับ ซอสผัดอเนกประสงค์กุ๊กขี้เมาครับใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
3
อร่อยเลย
ใส่ไปอร่อยเลย
นี่
ความหมด
ไม่ใช่เปิดลำโพงวะ
หายไปครึ่งแล้วครับ
โอ้ยนี่น่าเสียดายไหมนะ เก็บได้ไหม
โอ้ยชิ้นเดียว
ถ้าไม่ใช่
เราเล่นทางชิมแล้วไม่อร่อยไหม
ได้เลย
เดี๋ยวว่าผัด
ไม่ได้เอาความจริงเอาความจริง
มาแล้ว
หมูจะกินมาจริงว่ะ
หมายถึงว่ากินกะเพราเหรอ
กินตัวครับเชฟ
เชฟดับแม่ได้เนี่ยสุดยอดนะ
เฮ้ยเชฟ
เชฟดับแม่
พ่อ
จะให้แม่ดับไปเหรอ
เชฟดับแม่อยู่แล้ว
พ่อพูดอะไรลงไป ดูสีดูสี
เชฟเป้
เรียบร้อยครับผมใช้ซอสผัดไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยลืมใส่ชูรสไปนิดนึง
นั่นน่ะสิ
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปในพริกกระเทียม
ลองชิมครับ ว่าเป็นไงครับ
แม่ชิมดิ
สู้ฝีมือแม่ได้เปล่า
แม่ชิมก่อน
ของแม่ชิมอะไรก็อร่อยหมดเลย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
โอ้โห
ยังเลย
โอ้ชิมซะน้อยเลย
ข้าวซะเยอะเชียว
นี่ ไม่เอาตลกสิ
ไม่ตลกอร่อย
มันเป็นยังไงแม่มันเป็นยังไง
รสเขาจัด
รสจัด
เข้มข้น
ขายเก่งจริงครับผม
นี่
ใช่ไหม
เข้มข้นเพราะตัวนี้เลยอ่ะอร่อยจริง ไม่เลย
สมมุติว่าฝากไว้ให้ใช้เอาไหม
เอา
ตกใจไม่เอาเขาไม่เอาหาย
เล่นไม่เอาสิ เล่นไม่เอา
ไม่เอาดิ
ระดับเชฟกระทะเหล็กจะขนาดไหนกันวะ ดูมาอยู่ในทีวีเป็น10 ปีอ่ะจะขนาดไหนกันเชียววะที่เขาบอกว่าระดับโลกระดับโลก
นี่กูถ่ายมานานมากกูเหนื่อยมาห้องนี้เหนื่อยมาก
ที่ได้ระดับหนึ่งของประเทศไทยใช่ไหม
พลาดมากที่เอาซอสเข้ามาเฮียกูบอกให้
อร่อยคว่ำแม่อยู่แล้ว
เฮ้ย อร่อยจริงเปล่าไม่รู้เลย
จริง
นี่ชิม
ได้ อาบน้ำได้สระผมได้
เป็นไงอย่างนั้นเลยเหรอ
อะไรฮะ
อุ้ยอันนี้เยี่ยมนี่เยี่ยม
balance ไหม balance ไหม
อันนี้
เอาทิ้งเลยเอาทิ้งเลยใช่ไหม
คือสิ่งที่เราต้องการ
กินอันนี้ดีกว่า
เราเล่นเราเล่นไอ้เหี้ยนี่คือฝีมือของเชฟเขาต้องอย่างนี้
ใช่เหรอ
ที่เขาเปิดร้านอาหารรายได้หลักร้อยล้านเนี่ยมันต้องงี้
นี่เหรอ
ร้านไหนวะ ร้านไหนวะไม่ใช่ร้านกูแน่
ๆต้องอย่างนี้เลย
ๆเดี๋ยวพูดเยอะ
เชฟ
เฮ้ยพี่หาอะไรอ่ะ
ความอร่อย
เฮ้ย
ลอง
เฮ้ยกินไปเลยรสชาติที่ชอบเลย
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
เผ็ดเค็ม
ตรงไหนก็ได้จะกินหลังบ้านก็ได้กินหน้าบ้านก็ได้
กินข้าวกูไม่กินข้าวได้ไหม
ไอ้คุย
นี่บ้านนี้ไม่ บ้านนี้ไม่แน่ใจว่าจะเคารพกันไหมหรือจะยังไงกันไหม
เฮ้ยของเขาอร่อยจริง
อร่อยจริง
เผ็ด
พ่อมาพ่อเตรียมช้อนมาแล้ว
เป็นไงอ่ะเชิญเลยทุกคนเชิญเลย
เนี่ยจริงนะผมบอกให้ถ้าเป็นช่องผมนะเป่าอย่างเงี้ยนะ
เข้าหู
อยากเห็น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 สาม
ออกได้เหรอ
หนึ่งอะไรนะ
ออกได้เหรอครับ
ได้เสมอ
เอา
อย่าไปเป่าเล่นกันที่
เนี่ย
ร้อน
ดูดราม่าปะเนี่ย
อะไรนะ
กลิ่นมันตี
กลิ่นมันตีเป็นไง
แต่จริงถ้าเป็นกระทะดำมันจะมีกลิ่นกระทะไหม้ใช่ไหมพี่
มันจะมีกลิ่นไหม้ของกระทะ
คั่วได้แห้งกว่านี้หน่อยอันนี้มันขอบพลาสติกแล้วมัน
อย่างที่บอกด้วยความที่เป็นแบบคั่วแห้งหมู
เป็นไงครับ
มีคันนิดนึง พูดเลยว่าอร่อยอร่อย
นี่เลยอร่อยเพราะนี่เลย
ผมขอนะ
เอาเลยครับ
เอาไปใส่ห้องน้ำอาบน้ำ
อย่าลืม อย่าลืมล้างตัวด้วยมดขึ้นหมด
เฮ้ยอร่อย
เป็นไงพ่อ
อันนี้จะเล่าร้อนกว่า
ใช่
เราร้อนเลยเหรอพ่อเพลงขึ้นดิ
ต้องเข้าใจอะฮะก็คือระดับเชฟกับระดับชาวบ้านใช่ไหมฮะนี่ของผมก็ว่าอร่อยแบบชาวบ้านนี่ก็อร่อยแบบเชฟ
นี่ก็อร่อยอร่อย
ใช่ครับใช่
อร่อยคนละแบบ
ใช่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 
อร่อยแบบพริกสดกับพริกแห้ง
ใช่ครับ
แน่
ลงจะไปขิงเลยสวย
แน่อยากอร่อยบ้างอะทำไม
คือมันเผ็ดร้อนดีฮะ
ทาน
จริงครับผัดกะเพราถ้าเผ็ดร้อนอย่างนี้โอเค
เผ็ดร้อน
แฟนผมคนกินยากไหมถ้าเขาไม่อร่อยจริงเขาไม่กินเลยนะ
ทำไมลิ้นไปเจ็บลิ้นหรือว่าไง
นี่เขาเตะทิ้งไงนะถ้าไม่อร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
เขาเตะเชฟด้วย นี่ถือว่ารอด
แล้วก็จะพานมาโอยใช่ไหม
อร่อย
นักเลงจริงตอนนั้นเห็นที่แกล้งเอาคนไปนั่นนะเอาไปก่อนแล้วคุณหลุดเลยอะ
อ๋อ
เทปแรกๆอ่ะ
นักเลงอยู่แล้ว
นักเลงจริงนักเลง
ลองแล้วล่ะ
น่ามีเนื้อนะน่ามีเนื้อให้พี่เขาผัด
แต่ปกติถ้าตามสูตรของเชฟที่ร้านกะเพราเนื้อป่ะครับ
เนื้อครับเนื้อขายดีสุดเดี๋ยวคืนนี้ไปกินร้านผม
ใช่
เต็มที่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย
ลงมาผมเรียกรถเทศบาลมาแล้ว
ไม่แต่ส่วนเขาแปลกนะเขาผัดเนื้อแห้งใช่ไหมแต่เวลาเสร็จออกมาแล้วมันฉ่ำกว่า
นี่ไงพ่อนี่เลย
เนี่ยเพราะว่าสูตรนี้ใช่ไหมฮะโอ้โหเด็ดครับ
กุ๊กขี้เมาครับ
ไม่เคยขอบคุณมากครับมีแต่นี่มีช่องนี้อวยอยู่ช่องเดียวนะไม่ต้องด่ากูเรียบเลย
แต่ไม่รู้จะขายได้มานะอวยไปก่อนนะ
เฮ้ยขายดีหนูกัดหมดแล้วเฮียที่บ้าน
นี่เราดูตามเนื้อผ้าครับ
อันนี้100เนื้อสัตว์100 กรัมนี่ก็10ใช้15 ml แล้วก็ถุงหนึ่งผัดได้มา60 กว่าจาน70 จาน
คุ้มนะคุ้มนะ
ราดข้าวได้70 จาน
ก็ถึงได้เหลือเยอะไงก็ผัดได้เยอะไง
นี่ร้านตามสั่งทั่วประเทศ
ไม่ใช่เหลือเยอะนะเหลือซอสไอ้เหี้ยเต็มบ้านกูเลยตอนนี้
สั่งแก๊ปเลยแก๊ปเลยสั่งเร็วๆก่อยเข้ามาเร็ว
จะเลิกแล้ว
ไอ้แย้ม
ปิดคลิปเหรอโบ เหนื่อย
ไม่ใช่
มาครับผมเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็อร่อยคนละแบบกับ
ขอบคุณเชฟมากด้วยที่มาทำให้กินเป็นบุญของผมจริงๆครับ
ozrealman มากครับผม FC จริงครับ พี่ผมอยากเล่นด้วยนะแต่ผมเจ็บเข่า ไอ้แล้วก็สุดท้ายนะเฮฮามากชอบมากผมอยากให้เพื่อนๆไปตามดูนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตามนะเดี๋ยวตามไปดูช่อง ozrealman ไปบุกกุ๊กขี้เมา
ไม่ไป
อะไรนะ
ไม่ไป
ผิดแผนอีกแล้วผิดแผนอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะมีทำภารกิจแรงก่อนถึงจะไปร้านได้ผมยังไม่ไป
ครับ
ผมจะแอบไปตอนร้านปิด
ไปตอนร้านปิดเหรอได้ผมเปิดให้
โอเค
แล้วพี่
ดี
เฮ้ยแต่ผมรอกินเหล้ากับใครนะพี่สำราญ
เดี๋ยวโทร
เดี๋ยวผมโทรให้พี่มีเหล้าเลี้ยงเขาใช่ไหม
อากูป่ะที่ชอบกินดื่มเยอะ
อากูยังไม่ออกมา4 ปี 7 เดือน
คดี
พาผู้เยาว์
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ตาตื่นเลยตาตื่นเลย
หายไปคน
4 ปี 7นะครับ
ถึงว่าหายไป
ล้อเล่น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 
ไม่มีไร
โดนคดียาบ้า
เฮ้ยพูดดีเขาดีๆ
ไอ้เหี้ยไม่รู้ตบยังไงนะไม่รู้ตบสุดท้ายเป็นยังไงเนี่ยเอาเป็นว่า
ทำงาน
ไปติดตามช่อง ozrealman นะครับผมเดี๋ยวเจอผมอยู่ในช่องด้วยได้ไหม
ครับ
ได้ไปเก็บเป็นเสียมาครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อะไรนะแม่อะไรนะ
แม่บอกว่าวันนี้ชนผัดกะเพรานะแต่ไม่ต้องมาชนผัดเอ้ยไม่ต้องมาชนก๋วยเตี๋ยวนะ
เฮ้ย
เขาจะบอกว่าของเขาอร่อย
อร่อยอร่อยใช่
อันนี้ขิงหรือข่าเนี่ย
ยิ่งหวานที่หายเลย
ไม่ได้มีใครเขาพูดนะ